สวัสดีครับทุกท่านที่รักประชาธิปไตย ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งช่องเราไว้ด้วยนะครับเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ที่จะนำเสนอให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดสุเทพ ยื่นอุทธรณ์คดีกบฏกปปสเผยปปชฟ้องคดี สามร้อยเก้าสิบหกโรงพักสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้ ยี่สิบสองพฤศจิกายนสองห้าหกสี่ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก ศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องคดีที่นายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตแกนนำกปปสยื่นฟ้องนายสรวิทย์ช่วงเสนหัวหน้าพรรครวมพลังคนรุ่นใหม่ในความผิดฐานหมิ่นประมาทจากกรณีที่เมื่อปีสองห้าหกสามนายสรวิทย์จัดรายการออนไลน์ มีการกล่าวหาและใส่ร้ายจนทำให้ได้รับความเสื่อมเสีย โดยนายสุเทพเทือกสุบรรณกล่าวว่าการยื่นฟ้องดังกล่าวเป็นเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้ว ผู้ถูกฟ้องได้จัดรายการออนไลน์ซึ่งมีการกล่าวหาใส่ร้ายตนหลายครั้งเช่นกล่าวหาว่าตอนที่ตนเป็นรองนายกรัฐมนตรีได้สั่งให้ทหารไปยิงทำร้ายประชาชนตาย เก้าสิบสอง คนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพยายามจะนิรโทษกรรมช่วยตนที่ถูกดำเนินคดีขณะที่คนอีกฝ่ายถูกลงโทษจำคุกไปหมดแล้วกล่าวหาว่าทั้งหมดที่ตนทำเพราะอิจฉาคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกล่าวหาว่าที่พรรครวมพลังประชาชาติไทยยอมรับงานที่กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแทนกระทรวงแรงงานเพราะไปเรียกรับเงิน นายสุเทพยังกล่าวอีกว่าที่กล่าวมาทั้งหมดจำเลยจงใจด้อยค่าและทำลายภาพพจน์ตนซึ่งมีผลต่องานที่ดำเนินการอยู่ทั้งมูลนิธิวิทยาลัยรวมถึงเรื่องที่ช่วยรปช จึงจำเป็นต้องดำเนินคดีเพื่อให้หยุดการกระทำ นายสุเทพกล่าวอีกว่าส่วนคดีทุจริตสร้างสถานีตำรวจทั่วประเทศ สามร้อยเก้าสิบหก แห่งและแฟลตที่พักนั้นคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.จะยื่นฟ้องตนต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้นอกจากนี้ตนและทนายความจะมายื่นอุทธรณ์คดีที่ศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกตน ห้า ปีคดีกบฏกปปส.ด้วย ความคืบหน้าล่าสุดผู้รายงานพิเศษ ยู เอ็น ผิดหวังคำตัดสินศาลรัฐธรรมนูญเตือนไทยเรื่องสิทธิผู้ชุมนุม เมื่อ ยี่สิบ พฤศจิกายนผู้รายงานพิเศษด้านเสรีภาพของสหประชาชาติได้ทวิตข้อความผ่านทางทวิตเตอร์แสดงความผิดหวังต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งเกี่ยวเนื่องกับการชุมนุมทางการเมืองโดยระบุว่า ประเทศไทย ฉันรู้สึกผิดหวังอย่างยิ่งต่อการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญที่ว่ากลุ่มปฏิรูปสถาบันเป็นการล้มล้างการปกครองต่อแกนนำผู้เรียกร้องประชาธิปไตยทั้งสามราย ผมขอเรียกร้องให้ประเทศไทยตระหนักถึงพันธะผูกพันในการปกป้องสิทธิของผู้ชุมนุมในการเรียกร้องแสดงออก นอกจากนี้ยังมีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมประยุทธ์จันทร์โอชาตั้งพรรคใหม่เมินสัมพันธ์ประวิตรวงษ์สุวรรณ การเกิดขึ้นของพรรคการเมืองใหม่ไม่ว่าจะเป็นพรรคไทยสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นพรรคพลังไทยสร้างชาติ มิได้เป็นเรื่องแปลกเพราะเป็นปรากฏการณ์ธรรมดา ยิ่งก่อนการเลือกตั้งใหญ่ แต่เรื่องประหลาด อยู่ตรงที่เมื่อปรากฏชื่อของพรรคการเมืองใหม่ ก็จะเกี่ยวโยงไปยังบทบาทของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทุกครั้ง สะท้อนให้เห็นไม่เพียงเป็นปัญหาระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หากแต่ยังถูกโยงไป ยังปัญหาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอีกด้วย คำถามมิได้อยู่ที่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพียงหนึ่งเดียวของพรรคพลังประชารัฐ หากแต่ยังเป็นคำถามถึงความสัมพันธ์ต่อพรรคพลังประชารัฐอีกด้วย ความหมายก็เป็นอย่างที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเน้นย้ำว่าทำไมต้องไปพรรคอื่น ในเมื่อ มีพรรคพลังประชารัฐอยู่แล้ว นี่จึงเป็นปัญหาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโดยตรง นี่จึงสะท้อนความสัมพันธ์ที่ราบรื่นระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับพรรคพลังประชารัฐ ในทางการเมืองยอมรับว่าทั้งหมดนี้คือปัญหาตกค้างมาจากสถานการณ์ก่อนการลงมติไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในที่ประชุมเมื่อ สี่ กันยายน อันสะท้อน ผ่านความไม่พอใจด้วยการใช้มาตรการมาตรา หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ของรัฐมนตรี ปลดรัฐมนตรีออกจากตำแหน่ง ในอีก สี่ วันต่อมา ความคืบหน้าล่าสุดก้าวไกลพร้อมยื่นอภิปรายรัฐบาลหวังช่วยประชาชนเสนอแนะทางออกประเทศเร็วที่สุด ยี่สิบ พฤศจิกายน นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ ถึงการยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าสอง ว่าพรรคก้าวไกลพร้อมจะยื่นญัตติและอยากให้เร็วขึ้นกว่าเดือนมกราคม สองห้าหกห้า ตามที่พรรคเพื่อไทยวางแนวทางไว้ ทั้งนี้ต้องดูความพร้อมของพรรคร่วมฝ่ายค้านด้วย พรรคก้าวไกลอยากจะชี้แนะและแนะนำรัฐบาลในเรื่องของการฟื้นฟูเศรษฐกิจซึ่งคิดว่ารัฐบาลกำลังเดินหลงทางอย่างมาก เพราะกำลังดำเนิน นโยบายต่างๆเป็นไปเพื่อฟื้นฟู คนตัวใหญ่และกลุ่มนายทุนที่ซบเซาจากโควิด สิบเก้า โดยเราไม่ติดขัดที่จะช่วยคนกลุ่มนี้ แต่เรารู้สึกว่ารัฐบาลละเลย การสนับสนุนและเอื้อให้กับคนตัวเล็กได้ฟื้นตัวตามไปด้วย อย่างสมสัดส่วน ยกตัวอย่างมาตรการ เอช เอช เอ หรือ เอส เอช เอ Plus ซึ่งพบว่าคนตัวเล็กปฏิบัติตามยาก และได้รับประโยชน์น้อยมาก นายวิโรจน์ยังกล่าวอีกว่านอกจากนี้พรรคก้าวไกลอยากจะชี้แนะรัฐบาลเรื่องการเปิดเรียนและดำเนินการแก้ไขเพื่อให้การทำกิจกรรมทางสังคมต่างๆกลับไปอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงแบบปกติมากที่สุด การเตรียมความพร้อมรับมือการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ระลอกถัดไป เพื่อทำให้อัตราการเสียชีวิตเกิดขึ้นน้อยที่สุด และอีกหลายๆเรื่องที่พรรคก้าวไกลเตรียมข้อมูลไว้เสนอแนะให้กับรัฐบาล โดยเฉพาะการแก้ปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำ เพื่อให้เกษตรกรมีต้นทุนที่จะสามารถทำกำไรภายใต้การอุดหนุนของรัฐบาลที่เป็นธรรมและทั่วถึง รวมทั้งการฟื้นฟูสิทธิเสรีภาพของประชาชนที่ถูกลิดรอนไปในช่วงที่ผ่านมา เมื่อถามว่าแนวทางการอภิปรายนี้จะเน้นไปที่การเสนอแนะรัฐบาลใช่หรือไม่ คุณวิโรจน์กล่าวว่า ความแย่ที่สุดของรัฐบาลในขณะนี้คือการเดินแผนการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศที่ผิดพลาด และละเลยการธำรงไว้ซึ่งสิทธิเสรีภาพของประชาชน ซึ่งหากสิทธิเสรีภาพของประชาชนไม่ได้รับการฟื้นฟูดูแล การกระตุ้นเศรษฐกิจก็ไปต่อไม่ได้ เมื่อถามว่าความตั้งใจของการอภิปรายคือให้รัฐบาลนำข้อเสนอแนะไปปฏิบัติจริงใช่หรือไม่ คุณวิโรจน์กล่าวว่าเป็นความตั้งใจอย่างยิ่งที่อยากให้รัฐบาลนำข้อมูลที่เราเสนอแนะไปปฏิบัติ เพราะขณะนี้รัฐบาลกำลังดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างผิดฝาผิดตัวสุดท้ายคนที่ช้ำที่สุดคือคนตัวเล็กตัวน้อย ด้วยความผิดพลาดที่เกิดขึ้นของรัฐบาลก็จะพูดด้วย ความคืบหน้าล่าสุด เลขาธิการพรรคเพื่อไทยชี้ เมื่อแก้รัฐธรรมนูญทีละประเด็นไม่ได้ คราวหน้าเสนอแก้ทั้งฉบับ โดยขอประชามติจากประชาชน สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ คุณประเสริฐ จันทรรวงทอง สสนครราชสีมา และเลขาธิการพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ฝ่ายที่ไม่รับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับภาคประชาชน ระบุเหตุผลที่รับไม่ได้เพราะการเสนอแก้ไขเป็นการนำประเด็นไปรวมกับ สิบสาม เรื่องที่ยื่นแก้ไขมาก่อนหน้านี้ ซึ่งหากอนาคตจะมีการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญอีก พรรคเพื่อไทยจะมีแนวทางในการดำเนินการอย่างไร ว่าเราเสนอกันมาหลายรอบนับครั้งไม่ถ้วนและยังมีความจำเป็นที่จะต้องเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อไปเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ต้องแก้ไข ซึ่งตนเห็นว่าถ้าจะเสนอแก้ครั้งหน้า จะต้องเสนอแก้ไขทั้งฉบับแล้ว เมื่อถามว่า ก็อาจจะอ้างได้ว่าการเสนอแก้ทั้งฉบับ ก็เคยเสนอมาแล้วและสภาก็ไม่เห็นชอบมาแล้ว คุณประเสริฐกล่าวว่าครั้งที่ผ่านมากฎหมาย ประชามติยังไม่ผ่านคราวหน้าประชามติผ่านแล้ว ก็ใช้ประชามติของประชาชนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญในภาพรวมทั้งฉบับ ถ้าเสนอแยกประเด็นไม่ได้ก็เสนอแก้ทั้งฉบับโดยใช้ประชามติจากประชาชนคราวนี้คุณจะอ้างไม่ได้แล้ว เมื่อถามว่าคิดว่าเสนอครั้งหน้าจะผ่านหรือไม่คุณประเสริฐกล่าวว่า ได้ไม่ได้เป็นเรื่องของอนาคตแต่เราต้องแสดงเจตนารมณ์ไปว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องแก้ไข และถ้าจะให้รอสว หมดไปตามบทเฉพาะกาลก็จะนานเกินไปอย่างไรก็ตามไม่ว่าจะผ่านหรือไม่ก็เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ประชาชนเรื่อยๆเพื่อแสดงเจตนา อันแท้จริงที่ต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับนี้ให้เป็นประชาธิปไตยมากที่สุด